สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสามีกิจกรรมวิทยาศาสตร์แสนสนุก จะมาชวนเด็กๆทดลองกันที่บ้าน เป็นกิจกรรมง่ายๆ วันนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
กิจกรรม แก้วจอมดูด
อุปกรณ์ของเรานะคะที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็จะมี แก้วน้ำนะคะลูก กระดาษ อันนี้อาจจะเป็นกระดาษA4 ธรรมดาก็ได้นะคะ ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่วันนี้คุณครูสาจะใช้กระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ กระดาษลัง นี่คือกระดาษลังนมนะคะ มาใช้ในการทดลอง น้ำ แล้วก็ ภาชนะรองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำการทดลองวิธีการที่1นะคะ โดยที่เราจะยังไม่เทน้ำลงไปในแก้วนะคะ แต่จะใช้กระดาษ วางบนปากแก้วนะคะ แล้วคราวนี้ให้เด็กๆลองยกดู ปล่อยค่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นลูก มองง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ จะสังเกตว่าเป็นยังไง แก้วยกได้ เป็นปกตินะคะ กระดาษยังอยู่ที่เดิมนะคะ คราวนี้ ลองใหม่นะคะ ครูสาจะเติมน้ำลงไป แล้วคราวนี้เรามาดูกันค่ะ วางไว้เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะลูก แล้วมือวางไว้เบาๆที่ปากแก้วนะคะ ที่มีกระดาษวางอยู่ ค่อยๆคว่ำลงค่ะ นับ 1 2 3 4 5 ปล่อยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ เห็นไหม แก้วดูดกระดาษไว้ได้แล้ว เห็นไหมคะ คราวนี้ จะมองชัดยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราใช้กระดาษลังนะคะ ที่มีความหนา กระดาษ A4 ธรรมดาจะบางนะคะ ทำให้น้ำซึมได้ไวนะคะ น้ำก็จะ หกออกมาได้นะคะ คราวนี้เราจะใช้กระดาษลังนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วางลงไปนะคะลูก วางไว้แบบนี้ คว่ำลงนะคะ นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อยค่ะ เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น ดูดได้เหมือนกัน เห็นไหมลูก เดี๋ยวเด็กๆไปลองทำดูนะคะ
ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าน้ำเข้าไปแทนที่อากาศในแก้ว ก็เลยทำให้แรงดันอากาศในแก้วเหลือน้อยมากๆเลย และเราก็จะมองเห็นว่าแก้วดูดกระดาษได้นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย คุณครูสาเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความมุ่งมั่น ตั้งใจและพยายาม และที่สำคัญอย่าใจร้อนนะคะ มีสมาธิในการทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ถ้าลูกมีสมาธิจดจ่อและตั้งใจกับสิ่งที่ทำ สิ่งที่ทำนั้นก็จะประสบความสำเร็จเหมือนการทดลองวันนี้นะคะ คุณครูสาจะรอชมภาพชมคลิปที่เด็กๆส่งกลับมานะคะ คุณครูสาขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคน ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ